สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินอำเภอสีคิ้วแปลงใหญ่มานำเสนอครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะเป็นที่ดินโคราช no.497 ครับขายที่ดินสวยๆเลยครับที่ดินแปลงนี้จะอยู่บนดอนสูงนะครับแล้วก็ราคาถูกมากครับอยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาของเรานั่นเองครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงครับเนื้อที่ 34 ไร่ 346 ตารางวานะครับเจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 300,000 บาทต่อไร่ครับเป็นราคาที่ถูกมากแล้วก็ถูกมากกว่าท้องที่ด้วยนะครับ ที่สำคัญที่ดินแปลงนี้จะใกล้มอเตอร์เวย์สาย M6 โคราชบางปะอินนะครับจุดขาขึ้นขาลงเพียงแค่ 10 กิโลเมตรเท่านั้นครับการเดินทางก็ง่ายสะดวกสบายในการมาที่ดินแปลงนี้หรือว่าจะวิ่งขึ้นมอเตอร์เวย์สาย M6 โคราชบางปะอินครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ไร่นะครับเจ้าของที่ได้ปล่อยให้เช่าปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับตอนนี้ค่าเช่าที่ดินจะเป็นค่าเช่า 1,000 บาทต่อไร่ต่อปีนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินเนินสูงเนินสวยนะครับมากๆเลยแล้วก็ดินดีมากๆด้วยครับอยู่ใกล้ความเจริญใกล้แหล่งชุมชนมีทางเข้าทางออกสาธารณะถึง2ทางเลยทีเดียวครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้สามารถซื้อเก็บไว้ในอนาคตได้นะครับผมเพราะว่าที่ดินสีคิ้วราคาเขาค่อนข้างที่จะขึ้นนะครับตอนนี้ และที่ดินแปลงนี้ครับถ้าหากท่านใดที่ต้องการนะครับสนใจสามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ สำหรับรูปลักษณะที่ดินแปลงนี้นะครับเนื่องจากว่าที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงใหญ่ครับผมรูปร่างที่ดินก็จะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือว่าจัตุรัสนะครับรูปร่างจะเป็นลักษณะนี้ครับ และรูปร่างลักษณะนี้แมนก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่าที่ดินแปลงนี้เขาเป็นแปลงใหญ่ครับ และตรงบริเวณนี้ครับจะเป็นบริเวณตัวเมืองสีคิ้วนะครับบริเวณตลาดใหม่ที่อยู่ห่างจากที่ดินประมาณเพียงแค่6 กิโลเมตรครับการเดินทางง่ายสะดวกสบายมากๆครับผมการมาตัวเมืองการมาจับจ่ายใช้สอยในตัวอำเภอสีคิ้วนะครับผม และสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะอยู่ห่างจากถนนคอนกรีตนะครับไฟฟ้าประปาเพียงแค่2 กิโลเมตรครับห่างจากหมู่บ้านโนนสเหลานะครับในหมู่บ้านโนนสเหลาก็จะมีอบต.กุดน้อยครับแล้วก็ร้านค้าร้านอาหารร้านขายของชำต่างๆเพียงแค่1 กิโลเมตรครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากตัวเมืองสีคิ้วนะครับ6 กิโลเมตรเมื่อสักครู่ครับห่างจากมอเตอร์เวย์สาย M6 โคราชบางปะอิน10 กิโลเมตรหรือว่าจะเป็นถนนมิตรภาพสาย2นะครับเพียงแค่10 กิโลเมตรครับ และตรงบริเวณนี้คือจุดกึ่งกลางของที่ดินนะครับบริเวณกลางที่ดินเจ้าของที่ได้ปลูกต้นยางพาราไว้ประมาณ20 ต้นนะครับ และที่ดินแปลงนี้ครับก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราช 56 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร 230 กิโลเมตรครับ ตอนนี้นะครับมอเตอร์เวย์เปิดให้ใช้งานตั้งแต่ลำตะคองนะครับจนถึงตัวอำเภอเมืองโคราชเลยครับ สามารถขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับมาลงตัวเมืองสีคิ้ว หรือว่าถ้าอยากไปตัวเมืองโคราชต่อก็สามารถวิ่งยาวได้เลยครับ สำหรับที่ตั้งที่ดินแปลงนี้ครับจะอยู่บ้านโนนสลาตำบลกุดน้อยอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาครับ และสำหรับท้ายคลิปนะครับแมนก็จะบินโดรนจากที่ดินไปหาตัวหมู่บ้านอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับวันนี้แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ